โรมัน กอนซาเลซได้รับข่าวดีล้างตาเอสตราด้าในไฟท์ที่ 3 โรมัน กอนซาเลซแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวท WBC Diamond และอดีตแชมป์โลก 4 รุ่นชาวนิการากัว ได้รับข่าวดีล่าสุดในงานแถลงข่าวการชกพิสูจน์แชมป์โลกหนึ่งเดียวของ WBA รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทระหว่างฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนชาวเม็กซิกันกับโจชัว ฟังโกแชมป์โลกปกติชาวอเมริกันรุ่นเดียวกันที่เขาเองก็ได้เดินทางไปร่วมงานนี้ด้วย โดยทางกอนซาเลซเล่าว่าผมเองจะได้รับโอกาสเป็นคู่ชกคนต่อไปของเอสตราด้าหากว่าเอสตราด้าคู่ปรับเก่าของผมเอาชนะได้ในไฟต์นี้โดยการชกภาคที่ 3 กับทางเอสตราด้านั้นได้ถูกวางโปรแกรมเบื้องต้นเอาไว้ในเดือนกันยายนโดยประมาณหรืออาจจะขยับไปหน่อยหากทางเอสตราด้าชนะแบบเจ็บตัวซึ่งสำคัญที่สุดคือไฟต์กับเอสตราด้าครั้งหน้านี้ผมได้รับการการันตีเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงมากตามที่ผมต้องการโรมัน กอนซาเลซกล่าว ส่วนการเปิดศึกซูเปอร์ฟลายกับคาซุโตะ อิโอกะแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ WBO ชาวญี่ปุ่นอาจจะล่มเพราะเขาไม่ได้รับการการันตีเรื่องค่าตัวที่เขาพอใจได้และการข้ามรุ่นไปชิงแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวทกับพอล บัตเลอร์แชมป์โลก WBO ชาวอังกฤษนั้นยอดมวยชาวนิการากัวระบุว่าทางเลือกนี้ไม่ใช่ของเขาอย่างแน่นอนนั่นเอง